วันนี้เป็นงานเหมือนแบบ ถ่ายคอนเสิร์ต mini concert concert contest เป็น brand audition อ่ะตอนนี้เราอยู่ในสตูดิโอแล้วนะครับ เรามาเล่ากันทีละอย่างก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมีถ่ายทั้งหมด หลายวงเลยแหละ อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างดูฮะ กล้องมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ตรงนี้ 2 ตัวเป็นจับภาพแคบภาพกว้าง 2 กล้องเท่านั้น กล้องภาพแคบก็คือมีคนคุมอยู่กล้องเดียว แค่นี้ ภาพกว้างปล่อยตั้งทิ้งนิ่ง มุมภาพแคบเนี่ย ผมใช้ตัว GH5 บวกเลนส์ 35-100 f 2.8 ตัวเดียวซูมสุดเลยนะครับ ส่วนภาพกว้างจริงๆ ภาพกว้างผมก็มีเผื่อสำรองนะ ผมใช้เลนส์ 14-140 เผื่อว่าซูมเข้าไปสุด แต่ไม่อยากใช้เป็นกล้องซูมภาพจับ close up เพราะว่า F มันไหลขี้เกียจปรับแสง ตรงนี้นะครับผมใช้ขาตั้ง Manfrotto Dual 290 นะครับ ทั้งคู่เลยก็คือค่อนข้างสูงและใหญ่มาก มันก็เลยจะ ถ่ายข้ามหัวทุกคนไปให้หมด พอถ่ายข้ามหัวคือกรรมการนั่งอยู่ข้างหน้าไงก็เลยจะต้องถ่ายข้ามหัว พื้นมันไม่ยกด้วย มันก็เลยต้องสูงสักนิดหนึ่งภาพมุมภาพมันอาจจะกดสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อีกกล้องหนึ่ง กล้องตัวนี้จับกรรมการนะครับ จะตั้งทิ้งนิ่งไว้ถ่ายกรรมการมุมเฉียงๆ โดยที่ยังไม่แน่ใจว่าเราจะต้อง close up ไปที่กรรมการแต่ละคนหรือเปล่า แต่ว่าเผื่อไว้ก็เลยเอาเลนส์ 12-60 มา เอาไว้ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้จับ เพราะว่ามันนั่งเรียงกัน4คนเวลาจับ ถ้าสมมุติคนขวาสุดจับอ่ะมันค่อนข้างจับยาก เพราะว่าอยู่ไกล แต่ถามว่าจับได้ไหมก็จะจับได้นั่นแหละ ก็เลยเอาเลนส์ซูมไกลมาเผื่อนะดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยจะต้องเป็นขาวิดีโอ ตอนนี้ใช้ขาตัวเล็กนะครับ Befree Lite ก็พอแค่นั้น ใช้ Befree Lite ก็พอตัวเดียวเล็กๆ แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับเป็นกล้องมุมเฉียงที่ถ่าย brand audition เนี้ยคือมีมุมหน้าตรงแล้วมีมุมเฉียงข้าง แต่มุมเฉียงข้างเขาบอกว่าอยากจะให้มันเป็นมุมที่ fix ไว้ไม่ซูมไม่ขยับอะไรเลย อันนี้ตามบีฟนะ เพราะว่าอันนี้เหมือนแบบเราไม่ได้มาตัดคอนเสิร์ตแต่ว่าเขาอยากเห็นภาพรวมของแต่ละแบรนด์ว่ามันเป็นยังไง ดังนั้นก็เลยต้องถ่ายตัวนี้น่าจะเก็บเป็นภาพกว้างไว้นะครับประมาณนั้น ตัวนี้ก็ใช้กล้อง G85 ธรรมดากับเลนส์ 12-35 f 2.8 ไปแต่ว่าตรงนี้ระยะตรงนี้มันไกลเกินสาย 15 เมตร ผมก็เลยต้องใช้ Wireless HDMI Wireless HDMI ที่เอามาใช้งานนี้นะครับ คือตัว Hollyland Cosmo C1 C1 ตัวนี้ แบตเตอรี่ใช้ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมง แล้วก็ใช้แบตตัว NF 970 1 ก้อน 6,600 มิลลิแอมหรือ 7,800 มิลลิแอมก็ได้นะครับ 4-5 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวมันก็คงจะติดอยู่บนเนี้ย hot shoe ปุ๊บ แล้วต่อสาย HDMI เข้าไป หัวไมโครปุ๊บ ต่อเข้ากล้อง จบ จริงๆ ถ้าเอาให้ง่ายก็คือจะต้องมีสายปลั๊กอะแดปเตอร์เนี้ยจากเนี้ยส่งไปนู่นด้วย แต่ว่าแบบนี้มันคล่องตัวกว่านะครับ เวลาถ้าเกิดว่าจะ move อะไรไปอ่ะก็คือ move ด้วยแบตเตอรี่เลย แล้วเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่แบตใกล้หมดก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอา ขาตั้งตัวนี้นะครับ เป็น Manfrotto ตัว Big Element นะครับ สามารถตั้งสูงตั้งเตี้ยได้หมด ตัวนี้นะ ตั้งสูงตั้งเตี้ยได้หมด อ่ะ ทีนี้ครบทุกมุมกล้อง
ที่อยู่กับฉันเหมือนเดิมยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมไม่มีคืนไหนสักคืนที่เธอนั้นจากไปยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมและไม่รู้จะนานสักแค่ไหน วันนี้ที่ไม่ได้พบเจอกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหม แต่เธอจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไรแค่ขอให้รู้เอาไว้